onet ปี 64 ข้อที่ 26 นะครับ ข้อนี้นะ ถ้าใครอยากจะลองทำดูก่อนนะครับ ก็หยุดหน้าจอแล้วเอากระดาษมาทดคำตอบอยู่ข้างหลังนี้คำตอบอยู่ท้ายข้อนี้นะครับ เรื่องอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ข้อนี้บอกเลยว่าก็ไม่ได้ง่ายสำหรับน้องๆบางคนนะ อาจจะไม่ชอบนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีคิดเป็นยังไงนะ เวลาเจออีกจะได้ไม่กลัว โจทย์ข้อ 26 ครับเขาบอกว่าบริษัทรับเหมาแห่งหนึ่งเนี่ยเนาะสร้างอาคารทำแล้วก็ทำสัญญากับผู้ว่าจ้างนะครับ ก็บอกว่าระบุค่าปรับเป็นรายวันในกรณีที่บริษัทเนี่ยส่งมอบอาคารให้กับผู้ว่าจ้างล่าช้า อันนี้เดี๋ยวครูก๊อบขออธิบายนิดหนึ่งนะครับ น้องๆบางคนอาจจะไม่เข้าใจเรื่องการรับเหมาก่อสร้างนะครับ สมมุติว่าน้องๆเนี่ยนะฮะไปจ้างคนนะสร้างบ้าน ไปจ้างบริษัทบริษัทหนึ่งเนี่ยสร้างบ้านบนที่ดินของเรา เขาก็จะวางแผนมาให้แบบบ้านอะไรเรียบร้อย แล้วเขาก็จะคุยกับเราว่านี่นะค่าจ้างทั้งหมดเท่านี้ใช้เวลาทั้งหมดสมมติ 3 เดือนนะฮะถ้าเขารับปากกับเราและเซ็นสัญญามาเลยเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรว่า 3 เดือนเนี่ย แล้วเขาทำไม่ทัน ไม่ว่าจะเหตุด้วยฝนตกหรือว่าเขาขี้เกียจหรือว่าคนงานลาออกไม่สนใจ ถ้าเขาทำบ้านเสร็จไม่ทันภายใน 3 เดือนที่เขาว่าเขาทำเลยไปจากนั้นอีกนะครับเรามีสิทธิ์คิดค่าปรับนะฮะเรามีสิทธิ์คิดค่าปรับโดยการให้เขาเนี่ยจ่ายเราเป็นค่าปรับ ตามจำนวนวันก็ได้ตามจำนวนเดือนก็ได้อันนี้สามารถตกลงกันได้ตั้งแต่แรกนะครับซึ่งมันเป็นเคสที่มีขึ้นจริงในชีวิตประจำวันของเราอย่างที่น้องๆเห็นว่าถนนบางสายทำไมทำนานจังทำไมบ้านบางหลังทำนานจังเวลามันเกินกำหนดเนี่ยมันมีค่าปรับนะฮะโอเคนะพอเราเข้าใจเรื่องราวแล้วเนี่ยเราลองมาดูโจทย์ข้อนี้นะครับเขาบอกว่าเขาระบุค่าปรับเป็นรายวันในกรณีที่ส่งมอบอาคารให้กับผู้ว่าจ้างเนี่ยล่าช้าดังนี้ นะถ้าส่งมอบล่าช้า1วัน เห็นค่าปรับไหมของจริงนะ <laughs> นี่ของจริงนะเวลาส่งปรับล่าช้า1วันเนี่ยเขาปรับ 40,000 บาทนะครับ 40,000 บาทนะฮะไม่ใช่ 40,000 สตางค์หรืออะไรนะ ถ้าส่งล่าช้า2วันคิดเป็น 40,000 บวกกับอีก 50,000 บาทเอาหนักเข้าไปอีกนะครับตัวเพิ่มนี่ก็ยังเพิ่มเยอะขึ้น แล้วถ้าปรับช้าถ้าช้าอีก3วันเป็น 40,000 บวก 50,000 บวก 60,000 ไม่ใช่อย่างใดอย่างหนึ่งแต่เป็นการรวมทั้งหมดนั่นแหละทั้ง 40,000 ทั้ง 50,000 ทั้ง 60,000 นะฮะแล้วก็เป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนับทีละวันเลยนะเป็นไงโหดไหม <laughs> ก็โหดพอสมควรนะทีนี้ เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะส่งมอบอาคารคำว่าส่งมอบหมายความว่าเราอะเซ็นรับว่าเขาทำเสร็จแล้วเนาะ ถ้าบริษัทส่งมอบอาคารภายในเวลาที่กำหนดหมายความว่าไงฮะ ภายในเวลาที่กำหนดคือไม่ช้าเลยแม้แต่วันเดียว บริษัทเนี่ยจะได้กำไร5ล้านบาทโอ้โหเยอะเนาะเฉพาะกำไรเนาะ5ล้านบาทแต่ถ้าหลังจากส่งมอบอาคารเนี่ยคือมันผ่านไปกี่วันก็ไม่รู้นะฮะแต่ปรากฏว่าคำนวณตัวเลขสุทธิออกมาบริษัทได้กำไร 3,530,000 บาทแปลว่าถูกหักไปไหม ถูกหักไปนะครับอ่ะถ้าส่งทันเนี่ยจะได้5ล้านแต่ถ้าปรากฏว่าได้แค่ 3,530,000เนี่ยแปลว่าส่งไม่ทันใช่ไหมถูกหักไปจำนวนหนึ่งนะคำถามคือเขาส่งมอบอาคารล่าช้าไปกี่วันนะฮะโดนหักไปเพียบเลยนะฮะก็เดี๋ยวเรามาดูกันสิว่าวิธีการคิดมันเป็นยังไง พอเข้าใจเรื่องราวแล้วเนอะอันนี้ใกล้เคียงกับชีวิตจริงเรามากนะครับเดี๋ยวน้องๆโตขึ้นก็จะได้สัมผัสกับเรื่องการรับเหมาก่อสร้างอะไรอย่างนี้ไม่มากก็น้อยนะครับก็ดูเอาไว้เนาะ อ่ะทีนี้มาเข้าสู่กระบวนการคิดนะครับข้อนี้อธิบายยาวนิดหนึ่งนะใครที่เบื่อก็ทนฟังครูก๊อบนิดหนึ่งนะครับใจเย็นๆเดี๋ยวอธิบายรอบเดียวจบแล้วเข้าใจเลย เรามาเริ่มจากการที่ถ้าเขาส่งมอบทันเวลา นะครับถ้าเขาส่งมอบทันเวลาเนี่ยกำไรเขาจะเป็นยังไงอ่ะสมมติอันนี้คือ กำไรของเขานะฮะกำไรของเขาเป็นยังไงเอ่ยถ้าเขาส่งมอบทันเวลาเขาจะได้กำไร5ล้านบาทนะครับอ่ะเขียนตรงนี้ กำไร5ล้านบาทนะครับก็5แล้วก็เลข0 6ตัวใช่ปะ5ล้านบาทนี่ลบไหมมีลบค่าใช้จ่ายอะไรไหมลบ0เลยคือไม่โดนหักเลยแม้แต่บาทเดียวทันไหมฮะ ทีนี้ถ้าเขาส่งมอบล่าช้า1วันมา ถ้าเขาล่าช้า1วันจะเกิดอะไรขึ้น ก็เอากำไร5ล้านเนี่ยลบด้วย 40,000 ถูกปะ40,000เนี่ยก็คือตัวที่ช้าไป1วัน อันนี้ครูก๊อบรู้ล่วงหน้าว่าต้องเขียนยังไงเดี๋ยวครูก๊อบเขียนงี้นะ ก็4คูณกับ 10,000 โอเคไหม ส่งมอบล่าช้า1วันนะก็ต้องเสียไป 10,000 แต่ถ้าส่งมอบล่าช้า2วันนะครับ เกิดอะไรขึ้นครับ ส่งมอบล่าช้า2วันเขาก็จะต้องเสียเงินนอกจากเสีย 40,000 แล้วนะก็ยังต้องเสียอีก 50,000 ใช่ปะ บวกกันถูกไหม 50,000 ครูก๊อบก็เขียนเป็น5บวก5คูณหมื่นถูกไหมอันนี้ส่งมอบล่าช้าไป2วัน เข้าใจนะ เอาใหม่อีก ถ้าเขาส่งมอบล่าช้า 3 วันมา ล่าช้าไป 3 วัน 40,000 ก็ยังต้องคิด ถูกไหมฮะ นะฮะ แล้วก็ 50,000 ก็ยังต้องคิด ทันไหม แล้วก็ 60,000 เลยครับนะต้องเพิ่มเข้าไปอีก 60,000 บาท นี่คือส่งมอบล่าช้า 3 วัน ทันไหม โอเคนะ ทีนี้ถ้าทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จะรู้ได้ไงว่ากี่วันอ่ะแสดงว่าถ้าครูก๊อบนับไปเรื่อยๆเรื่อยๆ pattern ของมันก็คืออะไร เอา 5 ล้านตั้ง ถูกไหมเอา 5 ล้านตั้ง แล้วลบด้วยอะไรฮะ ลบด้วยครูก๊อบดึง 10,000 ออกมานะ มันมีตัวร่วม 10,000 ทันไหม ลบด้วย 10,000 ซึ่งในวงเล็บมันจะเป็นอะไรฮะ ในวงเล็บมันก็คือ 4 บวก 5 บวก 6 บวกไปเรื่อยๆ ให้ครบจำนวนวัน ถูกปะบวกให้ครบจำนวนวัน ซึ่ง อันนี้คือกำไรนะครับ นี่คือกำไรที่เขาจะได้ขึ้นอยู่กับว่าเขาส่งล่าช้าไปกี่วันนะครับ โอเค อ่ะทีนี้ เรามาดูซิว่าถ้าเราดูในวงเล็บนะครับ ในวงเล็บนะ อ่ะ 10,000 มันออกมาแล้ว นะครับ 10,000 มาแล้วในวงเล็บเนี่ย อันนี้คือวันที่ 1 ถูกไหมอันนี้คือวันที่ 2 อันนี้คือวันที่ 3ครูก๊อบจะเขียนให้มันอยู่ในรูปทั่วไปนะครับ ถ้าวันที่ 1 มันคือ 4 ฟังครูก๊อบดีๆนะ วันที่ 1 วันที่ 1 ก็คือพจน์ที่ 1 พจน์ที่ 1 คือเลข 4 พจน์ที่ 2 คือเลข 5 พจน์ที่ 3 คือเลข 6นะฮะ พจน์ที่ 1 คือเลข 4 พจน์ที่ 2 คือเลข 5 พจน์ที่ 3 คือเลข 6 ถ้าเป็นพจน์ที่ n ล่ะ พจน์ที่ n มันก็จะต้องเป็นเท่าไหร่ คิดตามครูก๊อบทันไหม พจน์ที่ 1 คือเลข 4 พจน์ที่ 2 คือเลข 5 พจน์ที่ 3 คือเลข 6 สมมุติว่าบวกกันไป n พจน์ นะฮะ n พจน์ แสดงว่าพจน์ที่ n เนี่ย มันก็จะต้องเป็น n บวก 3 ถูกไหม คิดทันไหม อันนี้ครูก๊อบหยุดให้น้องๆคิดตามมาให้ทัน เข้าใจไหมฮะ ตัวเลขมันคือ4บวก5บวก6พจน์แรกคือ 4 พจน์ที่ 2 คือ 5 พจน์ที่ 3 คือ 6 ไล่ไปเรื่อยๆ ใช่ไหม โดยมีผลต่างร่วมตรงนี้เพิ่มทีละ 1 เพิ่มทีละ 1 ไปเรื่อยๆ ถูกปะ แสดงว่าไอ้เจ้าวงเล็บเนี้ยคืออะไรฮะ เจ้าวงเล็บเนี้ยมันคือผลบวกของลำดับเลขคณิต ที่มีพจน์แรกคือ 4 ฟังครูก๊อบทันไหม มันคือผลบวกของลำดับเลขคณิตที่มี ผลต่างร่วมนะคือ1นะแล้วก็พจน์แรกคือ4นะครับบวกไปเรื่อยๆจนถึง n บวก3คิดทันนะฮะ โอเคนะ ต่อมา สูตรของ ผลบวกของลำดับเลขคณิตน้องๆจำได้ไหมครับสูตรเขาว่ายังไง สูตรของผลบวกลำดับเลขคณิตอ่ะครูก๊อบจะทวนให้เนาะสูตรคือ Sn เท่ากับอะไร n ส่วน2คูณพจน์ที่1บวกพจน์ที่ n จำได้ปะ สูตรของผลบวกเลขคณิตคือ n ส่วน2คูณพจน์แรกบวกพจน์สุดท้าย นะครับเพราะฉะนั้นในวงเล็บนี้นะฮะในวงเล็บนี้เนี่ยมันก็คือลำดับเลขคณิตบวกกันหรือ อนุกรมเลขคณิตนะครับก็เลย ใช้สูตรว่าอะไรครับผลบวก n พจน์ก็คือ n ส่วน2คูณพจน์ที่1บวกพจน์ที่ n ทันไหมนี่นะครับมันก็เลยยุบลงมานี่คือสูตรผลบวกเลขคณิตต้องจำสูตรให้ได้ก่อนนะต้องจำสูตรให้ได้ไม่งั้นข้อนี้คิดยาวนิดนึงนะครับก็บวกไปเรื่อยๆโอเคไหม ถามว่าวิธีคิดอื่นมีไหมมีนะครับวิธีคิดอื่นๆก็มีแต่วิธีนี้ก็ไม่ได้ยากนะวิธีนี้ก็แค่ทำความเข้าใจใส่สูตรลงไปทีนี้ ถ้าเราคำนวณแล้วเราอยากรู้ว่า n คือกี่วันโจทย์เขาบอกว่าอะไรฮะเขาบอกว่าไอตอนส่งมอบเนี่ยเขาได้กำไรแค่ 3,530,000 งั้นเราลองแทนว่า ถ้ากำไรตรงนี้เป็น 3,530,000 หมื่นก็ต้องมีศูนย์อีกตัวใช่ไหม เอาใหม่ นะครับเดี๋ยวเขียนใหม่3 ล้าน นะครับ530,000ใช่ไหมก็กำไรแค่นี้อะนะครับได้กำไรแค่นี้ก็ลองแทนซิว่าถ้ากำไรแค่นี้ แล้ว n มีค่าเท่าไหร่ถ้ารู้ว่า n มีค่าเท่าไหร่ก็คือจำนวนวันแล้วแหละถูกปะ ถามว่าคำนวณยากไหม ไม่ยาก แต่การสร้างสมการนี้ต่างหากที่ยาก โอเคนะเพื่อให้ตัวเลขมันดูง่ายๆหน่อยครูก๊อบเอา 10,000 หารตลอดสมการนะเอา 10,000 หารตรงนี้เอา 10,000 หารตลอดนะฮะ ก็หารตรงนี้มีเครื่องหมายลบตรงนี้ก็ 10,000 ก็หารตรงนี้ นะฮะ น้องๆที่ กำลังดูและฝึกแก้สมการเนี่ยต้องดูให้เข้าใจนะอย่างงนะฮะเพราะฉะนั้น0 4ตัวจะถูกตัดไปหมด เห็นไหม1 2 3 4 1 2 3 4จะถูกตัดหมดเลย1 2 3 4อันนี้ก็ตัด นะครับก็ถูกตัดหมดเลยแสดงว่าทางซ้ายเนี่ยมันจะเหลือแค่ 353 ทางขวาตัวนี้ก็คือ 500 นะครับ แล้วก็ลบด้วยในวงเล็บก็คืออะไรฮะ n ส่วน 2 คูณกับ 4 บวก n บวก 3 ก็เป็นอะไรฮะ 7 บวก n ใช่ปะ ตัวเลขมันก็จะง่ายลงมา ถ้าเราเอา 10,000 หารตลอดนะครับ เลขจะง่ายแบบนี้ โอเคนะ เอาล่ะครับ ทีนี้ก็เราก็มาแก้สมการตรงนี้กัน นะ เอา 353 เนี่ยย้ายมาลบสินะครับ ตรงนี้เป็น 0 นะครับ ก็เป็น 500 ลบกับ 353 แล้วก็ลบด้วย ในวงเล็บก็จะเป็นยังไงเอ่ย n ส่วน 2 คูณกับ n บวก 7 เนาะ ติดไว้ก่อนละกันนะครับ เอาลบตัวเลขก่อนได้เท่าไหร่ ลบตัวเลข 500 ลบ 300 ก็เหลือ 200 200 ลบ 53 ก็เหลือ 147 นะครับ ลบกับ n ส่วน 2 คูณ n บวก 7 เห็นไหม แล้วข้างนี้ก็คือ 0 ใช่ไหมฮะ คิดเลขยาวนิดนึงนะ เอา 2 คูณตลอดครับนะฮะนำเลข 2 นะ คูณตลอดสมการ นะตรงนี้แล้วแต่สไตล์นะฮะ แล้วแต่สไตล์ใครจะแก้ยังไง อ่ะ2คูณ0ได้ 0 นะครับ 2 ก็มาคูณกับ 147 2 คูณพจน์หลังก็ตัดส่วน 2 ทิ้งไปใช่ไหม แล้วเราก็ ยังไม่คูณนะ ตรงนี้ทิ้งไว้แหละนะครับ เอา n เข้าวงเล็บเป็น n กำลัง2ลบ 7n เห็นไหม โอเคครับ ทางซ้ายเป็น 0 นะครับ โอเค ย้าย n กำลัง2มาทางซ้าย ย้ายลบ 7n มาทางซ้าย ย้าย 2 คูณกับ 147 มาทางซ้าย และเท่ากับ 0 โอเคไหมฮะ เสร็จแล้วแยกตัวประกอบสมการนี้ แยกตัวประกอบมันจะมี n กับ n แล้วก็อะไรฮะ2 คูณกับ 147 ใจเย็นๆนะ 147 เนี่ย สามารถเอา 7 ไปหาร 7 2 14 7 1 7 แล้วก็เอา 7 ไปหารได้ 7 กับ 3 แสดงว่าไอ้เจ้าก้อนนี้ มันก็คือ 2 คูณ 7 คูณ 7 คูณ 3 ใช่ป่ะ เนี่ย2คูณ7คูณ7คูณ3เนาะเราแบ่งผลคูณตรงนี้เป็น 2 กลุ่มนะฮะ อันแรกก็คือเอา7คูณ3ละกัน7คูณ3ได้ 21 นะครับ แล้วก็7คูณ2ก็จะได้ 14 ถูกไหมแบ่งตัวเลขเป็น 2 กลุ่ม ซึ่ง ให้เป็นบวก 21 ลบ 14 แล้วผลมันก็จะได้บวก 7n ตรงกลาง อันนี้เป็น skill เรื่องการแยกตัวประกอบ พอเราแยกตัวประกอบเสร็จแล้วนะครับ น้องๆก็จะได้ตัว n ออกมา 2 ค่าเนาะเพราะฉะนั้นตัว n ของเราเนี่ยจะเท่ากับ 14 ตัวหนึ่งจะเท่ากับลบ 21 ตัวหนึ่งนะคำตอบมี 2 อัน อันนี้คือ skill เรื่องการแก้สมการแยกตัวประกอบธรรมดา แต่ว่าตัว n คืออะไร ตัว n คือจำนวนพจน์ ตัว n ก็คือจำนวนวัน ตัว n ไม่มีสิทธิ์ติดลบใช่ไหม เพราะฉะนั้นค่าลบเนี่ยใช้ไม่ได้ ก็แปลว่าช่างรับเหมาเนี่ยส่งงานช้าไปกี่วันฮะ ส่งมอบอาคารนั่นแหละ ส่งงานช้าไป 14 วันครับ ก็เลยโดนหักค่ากำไรจนเหลือ 3,530,000 นะ โดนหักไป คำตอบก็คือ 14 วันนะครับ โอเคไหมฮะ มีเขียนให้ดู โอ้โห มันยาวขนาดนี้เลยนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวครูก๊อบจัดหน้าให้สักครู่หนึ่งนะ ก็ตัดเอาตรงนี้ขึ้นไป นี่นะ โอเค นี่นะครับ ก็เป็นกระบวนการคิดของข้อนี้นะฮะ วิธีการคิดก็คือสรุปแล้วมันคือเรื่องอะไรฮะ สรุปแล้วข้อนี้ก็คือเรื่องของลำดับและอนุกรม เป็นเรื่องอนุกรมเลขคณิตนะครับ อนุกรมเลขคณิตก็หาผลบวก n พจน์นะครับ แล้วก็แทนเลขลงไปแล้วน้องๆก็หาค่า n ออกมาว่ามันคือกี่พจน์นะครับ พอเรารู้ว่ามันคือกี่พจน์น้องๆก็ตอบได้ว่าอ๋อ มันคือ 14 วันที่ส่งงานช้า พอเข้าใจไหม ข้อนี้ยาวนิดนึง อธิบายให้ยาวนิดนึงนะครับ โอเค ได้ไหมอะ 3.125 คะแนนคุ้มไหม มีวิธีคิดที่ง่ายกว่านี้อีกนะครับครูก๊อบเชื่อว่ามีวิธีคิดที่ง่ายกว่านี้อีกแต่ยังไม่ได้ลองนะ อาจจะเขียนให้มันเป็นแถวยาวๆไปเรื่อยๆ หรือว่าเอา 5 ล้านเนี่ยค่อยๆลบ ใช่ไหม เอา 5 ล้านค่อยๆลบ ลบอะไร ลบ 40,000 แล้วก็นับ 1 วัน ลบ 50,000 แล้วก็นับอีก 1 วัน ลบ 60,000 แล้วก็นับอีก 1 วันนะครับ ลบไปเรื่อยๆ โอเคไหมฮะ ก็แล้วแต่น้องๆจะคิดหลายๆวิธี แต่ว่าข้อนี้น้องๆสังเกตอะไรไหม คำตอบที่เขาให้มาเนี่ยมันคือ 14 วัน 14 วันถ้าน้องๆไปนั่งนับว่า 40,000 บวก 50,000 บวก 60,000 มันเยอะไหม มันเยอะนะครับ เป็นเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราเนี่ยลองตัดศูนย์ออกก่อน ถ้าน้องๆอยากจะคิดแบบตรงๆแบบเขาเรียกอะไรนะ ถึกๆอ่ะ เอาศูนย์ออกให้หมดแล้วเป็น 4 บวก 5 บวก 6 แล้วเอาไปลบกับอะไร เอาไปลบกับไอ้เจ้า 500อ่ะ เพราะว่าเอาศูนย์ออกให้หมดทั้งคู่เนี่ยเอา 4 บวก 5 บวก 6 บวกไปเรื่อยๆ แล้วไปลบกับ 500 จนกว่าจะได้ 353 นั่นแหละคือจำนวนวัน ถ้าคิดแบบนั้นไม่ต้องใช้สูตรอะไรเลย ไม่ต้องใช้ความรู้ในตำราโอเคไหมครับ แต่ครูก๊อบทำให้ดูตามขั้นตอนนะ หวังว่าคงเข้าใจนะครับ ถ้าสงสัยตรงไหนหรือมีการเขียนตัวเลขอะไรผิดพลาด ทักครูก๊อบเข้ามาได้นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะแก้ในคลิปไม่ได้ แต่เราก็ได้รับการยืนยันได้ครูก๊อบก็จะช่วยดูให้ว่ามันถูกหรือมันผิด หรือครูก๊อบทำตรงไหนผิดพลาดก็จะยอมรับโดยตรงนะครับ เพราะว่าที่ทำมาก็ไม่ได้แบบถูกตลอดนะ ถึงแม้ว่าจะรู้ว่ามันคิดยังไง บางทีครูก๊อบก็เขียนเลขผิดบ่อยไป แต่ข้อนี้คิดว่าถูกแล้วแหละนะครับคำตอบคือ 14 วันครับ ขอบคุณน้องๆทุกคนที่ติดตามชมนะฮะ ข้อนี้ บ่นยาวเลยนะฮะ แล้วเดี๋ยวไปดูข้อต่อๆไปกันนะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ